สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงข่าวค่ำของ TITV คืนนี้วันเสาร์ที่ 12 พฤษภาคม 2550 ค่ะ
เราเริ่มข่าวของท่านผู้หญิงพูนศุขเป็นข่าวแรกนะครับท่านผู้หญิงพูนศุขพนมยงค์ภรรยารัฐบุรุษอาวุโสปรีดีพนมยงค์อดีตผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในรัชกาลที่ 8 ถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคหัวใจล้มเหลวในตอนดึกของวันศุกร์ที่ 11 พฤษภาคมซึ่งตรงกับวันปรีดีพนมยงค์หรือวันคล้ายวันเกิดของนายปรีดีพนมยงค์สิริอายุ 95 ปี 4 เดือน 9 วันท่านผู้หญิงพูนศุขให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์ ITV เนื่องในวันเกิดครบรอบ 95 ปีเมื่อวันที่ 2 มกราคม
ก็ขอให้เขานะประพฤติตัวให้ดีนะแล้วก็เอาใจใส่สนใจเรื่องในประวัติศาสตร์นะแล้วก็ที่จะเอามาเป็นตัวอย่างแบบอย่างเลือกเอาไม่ใช่ว่าไป
2550 ที่ผ่านมา
หยิบมาทั้งหมดนะคือให้เขาศึกษาประวัติศาสตร์ที่ถูกต้องนะคะ
ในโอกาสนี้ได้กล่าวกำชับฝากให้คนไทยยึดความซื่อสัตย์สุจริตสามัคคีปรองดองกันเพื่อให้ประเทศเจริญมั่นคงต่อไปพร้อมทั้งเรียกร้องให้เห็นความสำคัญของเด็กและเยาวชนที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นกำลังของชาติต่อไปซึ่งอาจถือได้ว่าการให้สัมภาษณ์กับ ITV ครั้งนั้นเป็นการกล่าวฝากครั้งสุดท้ายก่อนจะถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคหัวใจอย่างสงบเมื่อเวลาประมาณ 2 นาฬิกาของวันที่ 11 พฤษภาคม ท่านผู้หญิงพูนศุขเกิดวันอังคารที่ 2 มกราคม ปี 2455 เรียนแผนกภาษาอังกฤษที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟและสมรสกับนายปรีดีพนมยงค์เมื่อปี 2471 ก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 4 ปี เป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนายปรีดีและประวัติศาสตร์การเมืองไทย ก่อนหน้านี้ท่านผู้หญิงพูนศุขได้มีคำสั่งถึงทายาททุกคนให้จัดพิธีศพด้วยความประหยัดเรียบง่ายในคำสั่งถึงลูกที่เขียนไว้ด้วยลายมือเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2541 10 ข้อ ความว่าคำสั่งถึงลูกๆทุกคนเมื่อแม่สิ้นชีวิตขอให้ปฏิบัติดังต่อไปนี้
และราษฎรให้มาก
นำส่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ทันทีเมื่อหมอตรวจว่าหมดลมหายใจแล้ว
การทั้งหลายฉันได้เริ่มมาแต่ปารีส เมื่อเราทำการเพื่อชาติ
ไม่ขอรับเกียรติยศใดๆทั้งสิ้น
และ ในชีวิต
ประกาศทางวิทยุและลงหนังสือพิมพ์เพื่อแจ้งข่าวให้ญาติมิตรทราบไม่มีการสวดอภิธรรม
ของ คุณจิตใจร้อยล้าน สถานี
ทั้งนี้ไม่รบกวนญาติมิตรที่ต้องมาร่วมงาน
จะแต่งตั้ง ไม่ช้าเมื่อเรียบร้อย
มีพิธีไว้อาลัยที่สถาบันปรีดีพนมยงค์
แล้ว เราคงอยู่เป็นปกติต่อไป
โดยนิมนต์พระที่แม่นับถือแสดงธรรมกถาเช่นเดียวกับที่จัดให้ปานและ
ขอให้คิดถึงชาติ ราษฎร
รับ
ให้เราก็
ทำบัตรหนังสือที่ระลึกไม่รบกวนญาติมิตรไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรือเงินช่วยทำบุญ
ยินดีด้วย อนุโมทนา การที่ไปส่งจาก จดหมาย
เมื่อโรงพยาบาลคืนศพมาก็ทำการฌาปนกิจอย่างเรียบง่ายให้นำอัฐิและอังคารไปลอยที่ปากน้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นสถานที่ที่แม่เกิดหากมีเงินบ้างก็ขอให้บริจาคเป็นทานแก่มูลนิธิต่างๆที่ทำสาธารณกุศล ขอให้ลูกทุกคนปฏิบัติตามคำสั่งที่แม่สั่งไว้อย่างเคร่งครัดไม่ต้องฟังความเห็นผู้หวังดีทั้งหลายลูกๆที่ปฏิบัติตามคำสั่งของแม่จงมีความสุขความเจริญ ขณะนี้ทายาทได้เตรียมทำพิธีไว้อาลัยท่านผู้หญิงพูนศุขในวันอาทิตย์ที่ 20 พฤษภาคมที่สถาบันปรีดีพนมยงค์ซอยทองหล่อและวันนี้นะครับหลังจบข่าวพระสำนักแล้วนะครับเราจะมีการเปิดใจนะครับธิดา2คนของท่านผู้หญิงพูนศุขซึ่งจะมาพูดถึงการจากไปของท่านผู้หญิงในครั้งนี้ครับ
ส่วน
ความหวังสุดท้ายที่ท่านผู้หญิงพูนศุขพนมยงค์ฝากไว้กับคนไทยทุกคนในการให้สัมภาษณ์พิเศษซึ่งยังไม่เคยออกอากาศมาก่อนกับคุณจอมเพชรประดับในโอกาสครบรอบวันเกิดเมื่อวันที่ 2 มกราคมที่ผ่านมาก็คือความหวังที่จะเห็นคนไทยนั้นเสียสละเพื่อประเทศชาติกันมากขึ้นรวมทั้งให้มีการสามัคคีปรองดองกันและความสำคัญกับเด็กและเยาวชนไทยซึ่งเป็นอนาคตที่สำคัญที่สุดของชาติติดตามได้จากคนวงในครับ
นะวันนี้ก็มากันมากมายนะพวกธรรมศาสตร์
อยากจะบอกอะไรกับ ครับ ครับ
ฉันก็จะขอถือโอกาส กล่าวขอบคุณนะผู้ที่มา
ครับ
เยี่ยมเยียนฉันในวันนี้ซึ่งมีอายุครบ 95 ปี
ครับ
ทั้งทางจันทรคติสุริยคติเกิดวันอังคารที่ 2 มกราคม
ครับ
นะคะตรงกับขึ้น 14 ค่ำเดือนยี่ปีครบหมดแต่ว่าขาดปีเพราะฉันเกิดปีกุล
โอเค ครับ
ปีหน้าถึงจะ 96 นี่ก็
ครับ อยากจะมีอะไรพูดกับ ลูกหลานถึงการที่จะ สู้กับปัญหาในอนาคตของประเทศไทยไหมครับ
คือ <laughs> พูดลำบากนะคะคือว่าสังคมมันเปลี่ยนแปลงจะเอาแบบเก่ามาพูดมันก็ไม่ถูกอะเขาคงไม่รับไม่ได้นะคนรุ่นใหม่อะแต่เท่าที่ฉันผ่านรุ่นเก่ามานี่นะยัง ก็ได้ผ่านชีวิตไป อย่างโชคโชน
ครับ
นะ
ครับ
ถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏภายนอกภายในไม่เคยประชุมกับใครเลยเอาจับเราไปเพื่ออะไรก็ไม่ทราบนะ
ครับ ครับ
84 วันแล้วนี่ฉันก็ต่อสู้มาตลอด
ครับ
นะฮะ ก็
ถึงทุกวันนี้คนไทยก็ยังคงต่อสู้กับสิ่งที่เรียกว่าประชาธิปไตยสิทธิเสรีภาพอยู่เหมือนเดิมเหมือนกับครั้งที่ท่านผู้หญิงได้ต่อสู้มาทั้งที่จริงแล้วน่าจะได้ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์เสียทีครับคุณหญิงอันนี้รู้สึกอย่างไรครับ
ก็ <laughs> เท่าที่ดูนี่นะมัน จะลำบากกว่าจะได้ครับสมบูรณ์เนี่ยนะมันยังไม่พร้อมเพรียงกัน
ครับ
นะฮะเราก็ สนับสนุนนะตั้งแต่14 ตุลา 6 ตุลาอะไรเนี่ย
ครับ
หรืออะไรพฤษภา
อืม
แต่ว่ามันจะลำบากนะ
ครับ อืม
คือมันไม่เหมือนกัน
ครับ
นะคะดูไปอ่านที่ฉันเขียน
ครับใช่ครับ
มันไม่เหมือนกัน
อยากจะให้กำลังใจกับลูกหลานในการที่จะต่อสู้เพื่อ ประชาธิปไตยในอนาคตอย่างไรครับ
ก็ขอให้เขานะประพฤติตัวให้ดีนะแล้วก็เอาใจใส่สนใจเรื่องในประวัติศาสตร์นะแล้วก็ที่จะเอามาเป็นตัวอย่างแบบอย่างเลือกเอาไม่ใช่ว่าไป หยิบมาทั้งหมดนะคือให้เขาศึกษาประวัติศาสตร์ที่ถูกต้อง
ครับ
นะคะ
นะฮะก็ยังไม่เป็นประชาธิปไตย ที่ดีที่สมบูรณ์ที่เหมาะสมกับคนไทยสักทียังคงล้มลุกคลุกคลานมาตลอด78 ปีการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงการปกครองท่านผู้หญิงรู้สึกอย่างไรครับ
แหมลำบากนะคะเท่าที่ฟังรู้สึกว่ายังอีกนานใช้เวลาต้องใช้เวลาเท่าที่ตั้งต้นมา3 เดือนเนี่ย
ครับ
ยังจะใช้เวลาอีกนาน คือ เราก็เป็นห่วงประเทศชาติเหมือนกัน ปล่อยให้ อย่างนี้
ครับ
ดูสิคะเมื่อวันที่31ก็เกิด
อืม
ระเบิดอะไรขึ้นมา
อืมรู้สึกอย่างไรครับกับเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นในกรุงเทพเมื่อที่ผ่านมาท่านผู้หญิงเอง
เนี่ย ก็ อย่าพูดเลยว่าผู้ไม่หวังดีแน่นอนคนหวังดีเขาก็ไม่ทำนะแต่ทำเพื่ออะไรเราอย่าไปซัดคนโน้นคนนี้
ครับ ครับ
มันต้อง ตรวจตราให้แน่นอน
ครับทุกวันนี้ท่านผู้หญิงเองก็ติดตามข่าวสารบ้านเมืองตลอดเวลาไหมครับ
ก็จะว่าตลอดเพราะอ่านหนังสือพิมพ์ไม่ได้
อ๋อ
ตาไม่เห็น
ครับ ท่านอาจารย์ปรีดีก็ เสียไปนานแล้วคิดถึงไหมครับในบางโอกาสในบางครั้งเวลามีปัญหาเกิดขึ้นในบ้านเมืองเรา
20 ก็ คิดถึงก็ไม่รู้จะมาทำอะไรได้
ครับ ท่านผู้หญิงอยากได้ของขวัญอะไรในวันเกิดครบรอบ95 ปีนี้ครับ อืม
เป็นห่วง อนาคตของพวกเด็กๆอ่ะเพราะว่าพ่อแม่ต้องไปทำงานต้องไปอะไรเด็กก็ถูกปล่อย เนี่ยอยากจะให้ พ่อแม่เอาใจใส่กันลูกให้มากๆนะใกล้ชิดลูกให้มากๆนะคะ เนี่ยเป็นห่วงเนี่ยเรื่องนี้
เป็นวันที่สังคมไทยต้องสูญเสียผู้วางรากฐานการปกครองในระบอบประชาธิปไตยตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 นะคะ ซึ่งแม้จะนำความโศกเศร้าเสียใจมาสู่สมาชิกในครอบครัว แต่ประวัติและผลงานของท่านก็จะเป็นสิ่งที่สร้างความภาคภูมิใจให้แก่คนรุ่นหลังตลอดไป คุณจอมเพชรประดับรายงานค่ะ
คุณแม่เนี่ยเป็นตัวแทนของ ความดี ความจริง แล้วก็ความงามค่ะ
เช้าตรู่ของวันที่ 12 พฤษภาคม เป็นวันที่ญาติมิตรและสมาชิกในครอบครัวพนมยงค์ต้องพบกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้ง
รู้สึกใจหายนะคะนึกไม่ถึงว่าวันนี้มันจะมาเร็วกว่าที่คิดเพราะว่าคุณแม่มีสุขภาพ ดีแล้วก็ดูแลตัวเองดีการรับประทานก็ค่อนข้างจะ รู้จัก เลือกนะคะ
คำสั่งสุดท้ายที่เขียนด้วยลายมือของท่านผู้หญิงพูนศุขเมื่อ 8 ปีก่อนได้กลายเป็นภารกิจสำคัญที่ลูกๆจะต้องปฏิบัติให้กับคุณแม่เป็นครั้งสุดท้ายคือการอุทิศร่างกายให้กับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ไม่มีการสวดอภิธรรมเพื่อไม่ให้ญาติมิตรต้องเดือดร้อนไม่ขอรับเกียรติใดๆแต่ขอให้มีพิธีไว้อาลัยที่สถาบันปรีดีพนมยงค์ และเมื่อโรงพยาบาลคืนศพมาให้แล้วให้ทำพิธีศพอย่างเรียบง่ายที่สุดและสุดท้ายให้นำอัฐิไปลอยที่ปากน้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นสถานที่เกิดของท่าน ชีวิตและครอบครัวของท่านผู้หญิงพูนศุขพนมยงค์นั้นต้องระหกระเหินอยู่ในต่างประเทศพร้อมกับท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์เป็นเวลานานหลายปีทีเดียวนะครับและหลังจากที่ท่านอาจารย์ปรีดีได้ถึงแก่อสัญกรรมในต่างประเทศท่านผู้หญิงพูนศุขก็อพยพกลับมาอยู่ในประเทศไทยและได้พำนักอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับซึ่งเป็นบ้านที่เรียบง่ายจนวาระสุดท้ายของชีวิตท่าน แม้จะกลายเป็นห้องนอนที่ว่างเปล่าแต่ภายในห้องนอนห้องนี้ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวที่มีความสำคัญไม่เฉพาะกับครอบครัวพนมยงค์เท่านั้นแต่ได้กลายเป็นบันทึกอีกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่รอให้คนไทยรุ่นหลังได้เข้ามาศึกษาค้นคว้าถึงความสำคัญของบุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้วางรากฐานประชาธิปไตยให้กับสังคมไทย
คุณแม่ก็บ่นอยู่ว่าตั้งแต่มีชีวิตมารู้สึกว่าบ้านเมืองนี่วุ่นวายก็เลยมีความปรารถนา ที่จะให้บ้านเมืองได้มีประชาธิปไตยแท้จริงให้ แล้วก็ตามหลักของคุณพ่อนะคะที่ หรือหลักของคณะราษฎรคือหลัก6ประการนี้คุณแม่ก็จะพูดถึงและอยากจะให้เป็นไปได้ตามนั้นค่ะ
ทำตัวเนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมซึ่ง นับวันจะหายากในสังคมปัจจุบัน และสำหรับตัวคุณแม่เองเนี่ย ลูกๆเนี่ยก็คิดว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคุณแม่ที่ดีเด่นที่สุดของลูก คุณแม่ไม่จำเป็น ต้องได้รับรางวัลแม่ดีเด่นแห่งชาติแต่เป็นยิ่งกว่านั้นคุณแม่เป็นแม่ผู้เสียสละเป็นแม่ผู้กล้าหาญเป็นแม่ผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับ ส่วนรวมเป็นแม่ที่ดูแลเลี้ยงลูกมา อย่างดีตามอัตภาพเพราะฉะนั้น มันเป็น คำนิยามคือคุณแม่ที่ดีเด่นของลูกสูงสุดยิ่งกว่าอะไร
ครับ พระพุทธรูปหยกสีชมพูองค์นี้นายปรีดีพนมยงค์ได้สั่งทำเป็นพิเศษขณะลี้ภัยทางการเมืองอยู่ในประเทศจีนเพื่อมอบให้แก่ท่านผู้หญิงพูนศุขเก็บไว้เป็นที่ระลึกและท่านผู้หญิงก็ได้นำมาตั้งไว้หัวเตียงภายในห้องนอนเพื่อกราบไหว้บูชาทุกคืนซึ่งเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ยืนยันได้อย่างชัดเจนว่า แม้นายปรีดีจะจากไปนานหลายสิบปีแล้วแต่ก็ยังคงอยู่ในหัวใจของท่านผู้หญิงตลอดเวลา
คุณแม่มักจะพูดว่าคุณแม่ก็เรียนหนังสือมา ไม่มาก ก็แต่งงานนะคะแต่ก็ มาได้ครูที่ดี คือได้เรียนรู้ศึกษาจากคุณพ่อแล้วก็เลยได้ช่วยงานอยู่ เท่าที่จะทำได้แต่ไม่เคยคิดว่าตัวเองมีความสำคัญ ค่ะ
นี่คือภาพที่ท่านผู้หญิงพูนศุขขอร้องให้ลูกๆนำไปวางไว้หน้าศพเพื่อให้ญาติมิตรได้มาแสดงความไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย เพราะภาพนี้จะเป็นสิ่งที่ยืนยันให้ทุกคนได้รับรู้ถึงความบริสุทธิ์ของตัวเองที่ไม่ได้เป็นไปตามข้อกล่าวหาที่ว่าเป็นกบฏที่ทรยศต่อแผ่นดินเกิดหลังจากที่นายปรีดีพนมยงค์ถูกกระแสการเมืองกดดันให้ต้องลี้ภัยการเมืองไปอยู่ต่างประเทศเมื่อกว่า70 ปีที่แล้ว
คุณแม่คงมีความภูมิใจว่า คุณแม่ต่อสู้กับอธรรม นะรูปนั้นมันสื่อความหมายหลายๆอย่าง คุณแม่ยังเคยพูดกับน้องสาวอาจารย์วานีบอกว่าเอารูปนี้ลงหน้าปกหนังสือนะถ้าเผื่อแม่เป็นอะไรไป ค่ะ
สำหรับสมาชิกภายในครอบครัวพนมยงค์นอกจากท่านผู้หญิงพูนศุขจะเป็นแม่บังเกิดเกล้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วยังเป็นความภาคภูมิใจที่ตลอดชีวิตของท่านมีส่วนอย่างสำคัญต่อการพัฒนาประชาธิปไตยของประเทศไทย รวมทั้งยังเป็นแบบอย่างการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายใช้ธรรมะในการดำเนินชีวิตจวบจนวินาทีสุดท้าย
จริงแล้วเนี่ยครอบครัวเราเนี่ยคุณพ่อเนี่ยไม่เคยโกงกินไม่เคยกอบโกยเพราะฉะนั้นไม่ได้มีเงินร่ำรวยล้นฟ้าคุณแม่เนี่ยจะต้องเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ในขณะเดียวกันจำได้ว่าเมื่อตอนที่คุณพ่อต้องถูก เหตุการณ์ทางการเมืองทำให้ต้องลี้ภัยไปต่างประเทศเนี่ยช่วงหนึ่งคุณแม่ทำขนมขายนะคะ
ภูมิใจที่คุณแม่เป็นคนที่มีความเข้มแข็งนะคะแล้วก็ เป็นผู้ที่ ทำตัวอย่างที่ดีในเรื่องความ เรียบง่ายสมถะนะคะ แล้วก็ ซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็คอยจะอบรมสั่งสอนเราในทางด้านนี้แล้วก็เรื่องของการที่ จะต้องทำประโยชน์นะคะให้แก่สังคม
95 ปีของการมีชีวิตอยู่ของท่านผู้หญิงพูนศุขพนมยงค์ท่านเป็นผู้วางรากฐานด้านประชาธิปไตยที่สำคัญตั้งแต่ปีพ.ศ. 2475 และสิ่งสุดท้ายที่ท่านได้ฝากไว้กับคนไทยทุกคนจากการให้สัมภาษณ์ครั้งสุดท้ายกับผมเมื่อ 5 เดือนที่แล้วนั่นก็คือต้องการที่จะให้คนไทยนั้นเสียสละเพื่อประเทศชาติมากขึ้นรู้รักสามัคคีปรองดองกันและมีความซื่อสัตย์สุจริตสิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่ความมั่นคงและถาวรของประเทศไทยในอนาคตได้ จอมเพชรประดับข่าว TITV รายงาน
ทางนี้ทายาทของท่านผู้หญิงพูนศุขนะครับเตรียมจัดพิธีไว้อาลัยถึงท่านผู้หญิงในวันที่ 20 พฤษภาคมนี้ที่สถาบันปรีดีพนมยงค์ซอยทองหล่อครับ
หมดเวลาของข่าวค่ำ TITV คืนนี้แล้วนะคะ วันนี้ทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณแม่เนี่ยเป็นตัวแทนของ ความดี ความจริง แล้วก็ความงามค่ะ
เช้าตรู่ของวันที่ 12 พฤษภาคม เป็นวันที่ญาติมิตรและสมาชิกในครอบครัวพนมยงค์ต้องพบกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้ง
รู้สึกใจหายนะคะนึกไม่ถึงว่าวันนี้มันจะมาเร็วกว่าที่คิด เพราะว่าคุณแม่เป็นคนสุขภาพ ดีแล้วก็ดูแลตัวเองดีการรับประทานก็ค่อนข้างจะ รู้จัก เลือกนะคะ
คำสั่งสุดท้ายที่เขียนด้วยลายมือของท่านผู้หญิงพูนศุขเมื่อ 8 ปีก่อนได้กลายเป็นภารกิจสำคัญที่ลูกๆจะต้องปฏิบัติให้กับคุณแม่เป็นครั้งสุดท้ายคือการอุทิศร่างกายให้กับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ไม่มีการสวดอภิธรรมเพื่อไม่ให้ญาติมิตรต้องเดือดร้อนไม่ขอรับเกียรติใดๆแต่ขอให้มีพิธีไว้อาลัยที่สถาบันปรีดีพนมยงค์ และเมื่อโรงพยาบาลคืนศพมาให้แล้วให้ทำพิธีศพอย่างเรียบง่ายที่สุดและสุดท้ายให้นำอัฐิไปลอยที่ปากน้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นสถานที่เกิดของท่าน ชีวิตและครอบครัวของท่านผู้หญิงพูนศุขพนมยงค์นั้นต้องระหกระเหินอยู่ในต่างประเทศพร้อมกับท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์เป็นเวลานานหลายปีทีเดียวนะครับและหลังจากที่ท่านอาจารย์ปรีดีได้ถึงแก่อสัญกรรมในต่างประเทศท่านผู้หญิงพูนศุขก็อพยพกลับมาอยู่ในประเทศไทยและได้พำนักอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับซึ่งเป็นบ้านที่เรียบง่ายจนวาระสุดท้ายของชีวิตท่าน แม้จะกลายเป็นห้องนอนที่ว่างเปล่าแต่ภายในห้องนอนห้องนี้ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวที่มีความสำคัญ